สวัสดีครับ ผมดร.ทรงพลสมศรี อดีตผู้ทรงคุณวุฒิด้านการผลิตพืชของกรมวิชาการเกษตร และก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสวนของกรมวิชาการเกษตร ทุเรียนไทยเป็นผลไม้ที่นิยมมากทั้งชาวไทยและต่างชาติ ซึ่งทุเรียนมีหลากหลายพันธุ์หลากหลายคุณภาพและรสชาติสำหรับการทำให้ทุเรียนมีคุณภาพดีนั้นต้องมีความพิถีพิถันเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนตั้งแต่ระดับสวน ตั้งแต่เรื่องของการปลูกการดูแลรักษาตามระบบ GAP การ ทำเรื่องของระบบมาตรฐาน GAP นั้นตั้งแต่เรื่องของน้ำจะต้องสะอาด ปราศจากจุลินทรีย์สารเคมีพื้นที่ปลูกก็จะต้องเป็นดินที่ดี ปราศจากสิ่งเจือปนที่เป็นสารเคมีสำหรับอายุการเก็บเกี่ยวของทุเรียนแต่ละพันธุ์นั้นไม่เท่ากันในหมอนทองนั้นเราจะเก็บเกี่ยวหลังจากดอกบานประมาณ 120 วัน เนื่องจากจะเป็นระยะที่แก่ได้ที่ของพันธุ์หมอนทองสำหรับในพันธุ์หมอนทองที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับจากสวนมาถึงโรงคัดบรรจุนั้นการที่เราจะทำให้ทุเรียนถึงผู้บริโภคได้รับประทานหมอนทองที่สุกแก่พร้อมกันทั้งผลทุกภูเราอาจจะต้องมีการบ่มอย่างน้อย 2 วันที่โรงคัดบรรจุสำหรับการทดสอบความแก่ของทุเรียนพันธุ์หมอนทองเราใช้มาตรฐานของเปอร์เซ็นต์น้ำหนักเนื้อแห้งซึ่งต้องได้อย่างน้อย 35% เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุเรียนของเราจะสุกแก่และรสชาติดีสำหรับการคัดแยกเกรดของทุเรียนนั้นเราจะมีการคัดแยกขนาดของทุเรียน เราก็นำมาแยกความสุกแก่ของทุเรียนโดยจะมีการติดสติ๊กเกอร์วันผลิตวันพร้อมบริโภค หลังจากนั้นจึงนำไปบรรจุในกล่องให้มีน้ำหนัก 18.3 ถึง 18.5 กิโลกรัม เมื่อถึงสาขาแล้วพนักงานจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการคัดแยกว่าผลไหน สุกห่ามสุกพอดีในการรับประทาน
อย่าลืมนะครับ จะซื้อทุเรียนคุณภาพดี
ต้องซื้อทุเรียนที่ท็อปเท่านั้น